ฮัลโหลครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับภารกิจอะไรครับเนี่ยเด้งๆอยู่เนี่ยเห็นปะ
นี่ นี่นี่ใช่ใช่เราต้องไปหาเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็น
อ่ะ let's go กันดีกว่า
แบบเป็น
อ่ะ
map roleplay สไตล์ไทยแลนด์นะ อืมใช่
ใช่ใช่คล้ายๆพวก ไฟว์ เอ็ม จี ที เอ อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ไปคุณไปหาหมูเด้งกัน
แต่ก่อนอื่นเลย ใช่ครับ เราก็จะมีรถยนต์ของเรานะ จะเป็นรถกระบะคันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นอะไรนะคุณพอทราบไหมเนี่ย
ไม่ไม่รู้รุ่นครับ
เอ่อ Ford Ranger Raptor ป่ะ
อืม
<laughs> เอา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 มีคนลักพาตัวคุณเหรอหยุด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 นี่ทหารหยุด
เอ้า เอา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 
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
หูยขนาดผมเป็นทหารยังมาขโมยรถผมอีกอะไรเนี่ย
เอาเอาเอา
หยุดเลย หยุดเลย
เดี๋ยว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 
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
คุณแล้ว
เดี๋ยวผมตามไปครับเดี๋ยวผมตามไป
เสก
โอเค นี่เรียบร้อยครับ
เฮ้สวย
ผมเอารถคืนละ มา
สวยครับคุณ
มาครับมาครับ
แต่คุณขับรถรอเลย
ได้ครับ เอ๊ะแต่คุณคิดว่าหมูเด้งตัวแรกมันจะอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> คุณว่าอยู่ไหนอะ
<laughs> เค เอฟ จี เค เอฟ ซี
เค เอฟ จี
โอเคครับ
อันนี้เขาเรียงเรียงลิขสิทธิ์เนาะ
ใช่ครับ ใช่ นี่ อันนี้เป็น เอ่อ ซิตี้บ้านนานะ อ่า ชื่อ map อันนี้เป็นชื่อ map นะครับ
อ่าบังจะเอ้ย
<laughs> ไม่มี ไม่มีแหละ โอเค
<laughs>
นะครับ
มีครับมี
มาครับ นี่เป็น มันจะเป็น เอ่อ อีเวนต์หมูเด้งนะครับ เนี่ย หมูเด้งอีเวนต์เนี่ยนะครับ ตามหาหมูเด้งให้ครบนะครับ เพื่อรับหมูเด้งสุดน่ารักนะ
อืม
โอเค โอเค ซึ่งทุกคนก็ เอ๊ะ นี่ไง มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า คุณว่าอันนี้
เออ
อันนี้เกี่ยวปะ
อันนี้เหรอ
อืม เกี่ยวปะ
เดี๋ยวเนี่ยได้แล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปรับก่อนเลย จึ๊บ โอเคครับ ตัวแรกครับผม
โอเคครับได้แล้วไปกันต่อ
ได้แล้วนะครับผม โอเค
อ่ะ
จัดไป จัดไป <laughs> ผมขึ้นรถไงวะ
ผมขึ้นรถ
โอเคครับ โอเค ไปครับ สำหรับหมูเด้งตัวถัดไปนะครับผม เราลองมาขับตามหากันดูดีกว่านะครับ เราวันนี้จะไปเที่ยวไหนกันดีอะ
อืม
เฮ้ย ตรงนี้เป็นอะไรอะ ผมอยากเห็นอะ
อืม
เป็นร้านสักนะเนี่ย
ไหนไหน
เป็นร้านสักตรงเนี้ยนะฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คุณ
อืม อย่างหน้าที่ในเกมเนี้ยนะครับ ผมจะเป็นทหารอยู่นะครับ อืม ใช่ใช่ใช่ ก็อย่างที่ผมเอาชุดรอดอมาใส่อะแหละนะฮะ นี่ตรงนี้มีสอนออยู่ด้วยนะครับ สถานีตำรวจนะ อืม
ผมชอบคุณอุ้ย
ใช่เนี่ยมีร้าน
ผมชอบคุณเลย
ร้านข้าวมันไก่นะ นี่ เรามาเจอหมูเด้งตัวถัดไปแล้วนะครับ นี่ไง อยู่ที่ร้านข้าวมันไก่
อืม นี่ไง
เรียบร้อย ไป เจ้าหมูเด้งนะฮะ เย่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 แล้วนะ
คุณคุณผมผมขอแคปหน้าหมูเด้งแป๊บ ชอบอ่ะ
<laughs> ทรงนี้คือเอาไปทำปกคลิปชัวร์ <laughs> มามามา
คุณผมแคปไม่ได้อ่ะ
โอเค
แคปให้ผมหน่อยเดี๋ยว
ได้ครับแต่
เอ้ยต้องตัวต่อไป
เออ แต่ผมเก็บหมูเด้งไปแล้วไง ไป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 
เออมาตัวต่อไป
ไปคุณขับเลย คุณพาผมไปไหนสักที่แล้วกัน
ผมไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คุณคุณรู้ตำแหน่งไหม
<laughs> ไม่รู้เลย เอ้ย เราลองไปเดินดูในวัดไหม
มามามา
ไปดูในวัดไหม คุณคิดว่าใน ใน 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 ในสอนอมันจะมีหมูเด้งอยู่ปะ
ไม่รู้ว่ะน่าจะนะ
อืมจริงๆ จริงๆ หมูเด้งนี่มันต้องอยู่ในสวนสัตว์ใช่ แต่ว่าอันนี้เรามาหาใน สอนอแล้วกันนะครับ คืออันนี้ผมก็ไม่ได้มาสำรวจล่วงหน้านะครับ ว่า ตรงไหนมีหมูเด้งหรือตรงไหนไม่มีหมูเด้งนะครับ อันนี้ผมก็จะเดินเดินเล่นๆเลยนะ
ไม่มีว่ะ
ไม่มีใช่ อืม หมูเด้งคงไม่
ไม่มีว่ะ
หมูเด้งคงไม่มาติดคุกอยู่หรอกนะ <laughs> แบบจำลองการเป็นนักโทษนะครับ
<chuckles>
หนีออกจากคุกนะฮะ อืม อันนี้เหมือนผมเคยเล่นแล้วเลยนะครับ นี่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  โอเค เราไปดูชั้นสองสิ
ไม่มีว่ะ
หมูเด้งอาจจะมาเป็นตำรวจอยู่ก็ได้นะฮะ
ไม่มีคุณ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไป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 
ไปคุณมาข
ไปคึรับ
้นต่อ
ออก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  ไปครับสถานที่ถัดไปนะครับ
ไปในวัดกัน
ที่เราจะมาดูก็คือในวัดนะ ผมกำลังหาทางออกจากสถานีตำรวจอยู่เนี่ย ไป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  นี่ครับผม เรามาดูหมูเด้งใน วัดกันเลยนะครับ ว่าหมูเด้งจะมาทำบุญหรือเปล่านะครับ มาครับ
อืม
หมูเด้ง หมูเด้ง
เอ้ยคุณคุณหน้าวัดหน้าวัดนี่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 
แถว ไหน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 ผมหา
ได้ละ
ผมหาคุณไม่เจอ
หน้าวัดนี่
อ๋อ หน้าวัดใช่ปะ
นี่ เอ่อคุณแคปให้ผมหน่อยดิ
โอเค
หมูเด้ง
ได้ครับ
<chuckles>
<laughs> อุ้ย หมูเด้งนะครับ
นี่
เจ้าหมูเด้งนะฮะ นี
ไปคุณลุยกันต่อ
่ ไปครับ เดี๋ยวผมขอเก็บหมูเด้งก่อน
เดี๋ยวผมนั่ง
มาครับ เดี๋ยวเรามาหาหมูเด้งตัวถัดไปดีกว่านะ ก็ผมก็จะไปทีละที่เลยนะครับ ก็ผมว่าน่าจะมีแบบทุกที่เลยมั้งนะ หมูเด้งกี่ตัวนะ เมื่อกี้เขาบอกสิบตัวปะ
ใช่ใช่
โอเคครับ แต่ตอนนี้ผมแบบว่าอาหารผมจะหมดแล้วนะ แล้วก็แบบข้าวกับน้ำอะไรเงี้ย ผมกำลังจะหมดขีดแล้วแหละ นะครับ ผมจะต้องทำการไปหาอะไรกินก่อนนะ เฮ้ย หมูเด้งจะมาอยู่ในโรงพยาบาลหรือเปล่า หมูเด้งอาจจะเป็นหมอก็ได้นะ
ไม่แน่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 คุณ
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่จะไป <laughs> ดูส- ดู skill การขับรถผมดิ
อืม
<laughs> โอเคครับ ก่อนที่จะไป
ว่าในร้านค้าน่าจะมีแน่เลย
อืม ผมก็ว่างั้นแหละนะ
หลังร้าน
หลังร้านหรือเปล่า โหย ต้องงัดร้านด้วยเหรอ
หลังร้านแน่เลยคุณ
ต้องงัดร้านเลยเหรอ ไปไปไปเปิด
งัดเลยเอ้า
เปิด อ๋อ ต้องการไขควง โอเคครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้ผม เอ่อ หลอดอาหารจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำการซื้อข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อ ซื้อน้ำนะครับ มา เดี๋ยวขอมัมๆหน่อยนะ ให้มันขึ้นนะครับ มา กิน กิน กิน
กินกินครับผม
ใช่ใช่ใช่ อันนี้มันก็จะเป็นแบบ เป็นการใช้ชีวิตในเมืองเมืองนึงเลยนะ ก็จะแบบมีแบบความหิวมีอะไร
โอเคจัดเลยอ่ะ
เออ ใช่ มันจะเป็น MAP แบบ แมพ roleplay นะครับผม โอเค มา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  ชึบชึบชึบ นี่ครับ
มีไขควงไหมอ่ะ
เออ ผมไม่มีเลยคุณ
โอ้ยผมนึกว่าไขควงไส้กรอกโห
นี่ ดูดิ ดู อาร์ สามห้า โคตรเฟี้ยวอ่ะ อยากขโมยมาขับเลย
เออนิสสันจี ที อาร์ สามห้าไปไปต่อ
โอเคครับผม คุณคิดว่าหมูเด้งจะอยู่ไหนอะหมูเด้งจะอยู่ในป่าวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะคุณ
อ่าเดี๋ยวผมขอซิ่งขึ้นป่าเลยนะอุ้ยแต่คันนี้เหมือนมันจะขึ้นเขาไม่ไหวอะดูดิ
เออ
<laughs> รถติดครับรถติดแต่นี้มันติดของแท้เลยอะขึ้นไม่ไหวนะฮะติดที่แปลว่าขึ้นไม่ไหว
เดี๋ยวนะผมขอลองขับหน่อย
ได้ครับมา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 คุณลองขับเลยมา มาอ่ะคุณลองขับดู
อ่ะ
อ่ะไปครับ ไปไปไป <laughs> รถมันขึ้นไม่ไหวนะฮะ โอ้ my gosh ไปไปไปลองดู นี่ครับขึ้นตรงนี้เลยซิตี้บ้านนานะครับผม ตามหาหมูเด้งนะฮะ คุณว่าหมูเด้งมันจะอยู่แถวนี้ปะ
ความสามารถผมถึงว่ะ
เฮ้ย the skill คุณโหดว่ะคุณขึ้นมาคุณขึ้นไหวด้วยอ่ะ
เฮ้ยเจ็ด
เอ้ย
แอ
คุณคิดว่าหมูเด้งมันจะมาเล่นน้ำตกแถวนี้ปะ
วันเล่นนะ ขึ้นชื่อหมูเด้งอ่ะ
จริงเปล่าจริงเปล่า จริงเปล่า
จริง
เราต้องแบบดำน้ำลงไปหาอะไรปะเนี่ย
จริง โอ้โห
มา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 ผมโดดเลยจ๋อม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
วิ่งข้างใต้
คุณลองไปดูแล้ว
ข้างใต้น้ำผมดูมันมีจระเข้เอ้ยไม่ใช่จระเข้เลยเขาเรียกว่าอะไรอะไอไดโนเสาร์อยู่ด้วย อืมแต่หมูเด้งหมูเด้งมันคงไม่มาอยู่แถวนี้หรอกนะใช่ตอนแรกผมก็ตกใจคุณ
อุ้ย ใจหมดเลย
ไปไม่เป็นไรครับเราไม่เจอครับ หมูเด้งน่าจะอยู่ในป่าใช่ป่ะเนี่ยอันนี้จะเป็นฟาร์มเป็นน้ำตกเป็นอะไรอย่างงี้นะ
นะคุณ
เนี่ยไปคุณขับรถขึ้นไปก็ได้เดี๋ยวผมขออนุญาต หาก่อนนะเดี๋ยวผมจะเด้งดึงเด้งดึงกระโดดกระโดดนี้เลยนะครับ
ได้
นี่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 มันอาจจะอยู่ในนี้หรือเปล่า นี่ผมมาดูในเหมือนเป็นเหมืองอะนะครับมันต้องมันต้องขุด
ดูลำบากนะครับเราเดินขึ้นดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ผมก็ว่างั้นแหละ นี่นะครับ เอ๋หมูเด้งอยู่ที่ไหนเนี่ย <laughs>
เออหมูเด้งไปไหนอะคุณ
เออใช่ไหม โหเราต้องเราต้องทำคลิปกี่ อี พี วะเนี่ยเราถึงจะหาครบอะ เมื่อกี้เราเจอไปกี่ตัวนะเราเจอที่
เอออุ้ยมันอันนี้เรามีค่ายทหารด้วย เราล่าแน่
กดซับไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาให้ครบนะครับเจ้าหมูเด้งเนี่ย
กดไว้กดไว้ต้องกดนะครับผมไม่กดนี้
ใช่ครับ โอ้ยไม่กดนี่พลาดเลยนะครับอดเจอหมูเด้งเลยนะสิบตัว
อดนะครับหมูเด้ง เออ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลา
ได้ เดี๋ยวนะผมเจออีกตัวหนึ่งว่ะนี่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 
ฮะ
ท้ายคลิปนะ จริงๆคือปิดคลิปไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมมาเจอหมูเด้งมัน ลอยอยู่บนตลาดน้ำนะ ชิบ <laughs>